คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับไก่โออีกนะจ๊ะ มานะวันนี้เกลมาพร้อมกับเกม Mahjong Ways 2นะ เส้นทางมาจองเวของค่าย PG นะเพื่อนๆ วันนี้พกทุนมา 300 บาท เดี๋ยวจะมาปั่นเกมมาจองเวทุน 300 ให้ดูนะ
嘿，独赢哦。
เดี๋ยวมาดูกันวันนี้ Mahjong Ways 2ของเราจะมาหรือเปล่าเริ่มต้นที่ bet เท่าไหร่ดี
板嘛打个菜子。
bet ยี่เลยแล้วกันโอเคมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าทุน 300 นี่เกลจะรอดหรือเปล่า โอเค
二条。
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกลกันด้วยเด้อ
8万。
เหลือ 200นะเพื่อนๆมาเปิด auto ดีดูสิ10หมุน auto นะเดี๋ยวมาลุ้นกัน200นี่จะรอดไม่รอด bet ยี่นะมีโอกาสในการหมุน10เอาแล้วก็เรียบร้อยโอ้ย บอกเลย สูตรนี้เอาไปใช้กันได้นะจ๊ะมาเดี๋ยวมาลุ้นกัน ฟรีเกมแรกของเราจะแตกไปเท่าไหร่นะกับเกม Mahjong Ways 2นะจ๊ะ
五条，五条，三筒。
สำหรับเกมมาจองเวนะเพื่อนๆไม่มีการซื้อฟรีเกมนะเราจะต้องปั่นหาฟรีเกมกันเอาเองเด้อ โอ้โหไหลทิ้งไหลขว้างนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว จ่ายก่อนไหมฮัลโหลโอ้ยเกือบสุดแถว และยังไหลอุ้ยจังหวะนี้สุดแถวไหลต่อหรือเปล่าอุ้ยเสียดายน่าจะต่อนะ โอ้ยเงินรางวัลเมกา980 บาทไหลช็อตเดียวบวกมาเกือบพันเด้อเหลือ3หมุนสุดท้ายนะเพื่อนๆจะบวกไปอีกเท่าไหร่
中原一点红。
โอเค
白板。
อุ้ยวายคู่มาอย่างนี้ยังไง
全中。
สุดแถวไปสิจ้า อุ้ยแล้วยังไหลต่อนะ
8万。
อุ้ย เรียบร้อย ไหลดีรัวๆนะมาจองเว2ของเรา ได้ไปเท่าไหร่จ้าอู้ไหลไม่หยุด โอ้เขียวขออนุญาตกดข้ามเลยละกันนะคะ เงินรางวัล super mega ละ 1,996 บาทอู้บวกเกือบ 2,000 ไหลมาช็อตเดียวหมุนสุดท้ายแถมหรือเปล่ามาจองเว โอเคสุดท้ายและท้ายสุด จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะได้เงินรางวัลรวมมา 3,000 กับอีก34 บาทนะเพื่อนๆปั่นเข้าฟรี bet ยี่ ถือว่าโอเคนะอยู่ในเส้นทางมาเดี๋ยวเรา
东园一点红，
จะเล่นไล่ bet ไปเรื่อยๆเอ้า
五条，
อู้ยกำลังจะขยับ bet เพิ่มนะ
二条，
โอ้โห ไม่ทัน โอ้ย โอ้เงินรางวัลเมกา727 บาทนะเพื่อนๆโอ้โหกำลังจะขยับ bet เพิ่มไปที่ bet 50นะ โอ้ยมาท่าไม้ตายของไก่โอ๊ก bet 50นะเพื่อนๆจากทุนเติมแรกมา300ตอนนี้บวกมา 4,000 แล้วเด้อ ฟรีเกมเดียวนะบวกมา 3,000 กว่า โอ้ยบวกมา 4,000 ดิ โอ้ยนับถูกนับผิดเอ้า แล้วก็เรียบร้อยเข้าฟรีเกม bet 50เดี๋ยวมาลุ้นกัน bet 50ของเราจะแตกหรือเปล่านะ เพื่อนๆคนไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็กดให้ด้วยเด้ออย่าลืมไปกดติดตามช่องหลักของไก่โอ๊กกันไว้ด้วยนะเพื่อนๆช่องไก่โอ๊กคัมแบ็กแล้วก็ช่องไก่โอ๊กคัมแบ็ก V2 นะจ๊ะ โอเคฝากกันไว้ด้วยนะ
东园一点红，东园一点红，
เพิ่งจะได้900นะเพื่อนๆเหลืออยู่2หมุน หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายสุดท้ายและท้ายสุดจบเจ้าไม่เราหรือได้มา855 บาทปั่นเข้าฟรีเกม bet 50โอ้ยโฆษณาไว้อย่างสวยหรูนะ bet 50ถ้าไม่ตายจบชีวิตไก่โอ๊กนะจ๊ะมา วันนี้เราจะต้องไปให้สุดเดี๋ยวเกลขออนุญาตขยับไปที่ bet 100เลยละกันมา เดี๋ยวมาดูกัน bet 100จะไหลดีหรือเปล่า เอา เข้าฟรีเกม bet 100มาช็อตแก้ตัวนะจังหวะนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันจะแก้ตัวสำเร็จหรือเปล่าสำหรับ Mahjong Ways 2ของเรา โอ้ทรงอย่างนี้น่าจะไม่สำเร็จแล้วนะเพื่อนๆเอาไว้คู่มา
东园一点红，
อุ้ย
二条，
โอ้เสียดายไม่ไหลต่อ อีสี่เหลี่ยมนะแถวกลางไม่มี โอ้จบ
五条，
โอ้ยหมุนสุดท้าย โอ้โหสุดท้ายและท้ายสุด โอ้ยเพื่อนๆอุตส่าห์ปั่นเข้าฟรีเกม bet 100นะได้มา 2,370 บาทหัวจะปวด อะไรวะเนี่ย bet 100สงสัยไม่ work ไป bet
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
200เลยแล้วกันนะ มา เดี๋ยวไปดูกัน bet 200จะไหลหรือเปล่า
二条。
โอเค อุ้ย เรียบร้อยอุ้ยบวกมา 9,000 เกือบหมื่นแล้วนะเพื่อนๆบวกหมื่นนี่พอเลยนะ
二条。
เดี๋ยวหลังวาบวาบนะใจหายใจคว่ำเดี๋ยวโดนสวบคืน
东园一点红，五条。
อุ้ย โอเค scatter อีกหนึ่งตัวมาหรือเปล่า bet 200นะเพื่อนมาไหม
东园一点红。
อุ้ยเสียดายไม่มา โอ้ไม่มาไม่เป็นไรนะจ๊ะได้เงินรางวัลก้อนโตมา 4,000 กับอีก10 บาท เอาไงดีเพื่อนไปต่อหรือจะพอแค่นี้มาปัดเศษอีกหนึ่งครั้งแล้วกันโอเคปัดอีก100นะ อุ้ยวายคู่มา
全
อู้เสียดายไม่น่าลด bet เลย อ่ะพอดีกว่าเพื่อนๆถือว่าได้มาเยอะพอสมควรแล้วนะจากทุนเติมแรก300 บาทตอนนี้ได้มาอยู่ที่ 14,000 กับอีก95 บาทถือว่าโอเคแล้วนะโอเค very good ดีงามพระราม 8
碰我鬼嘢啊！
ปั่นเข้าฟรีแล้วไม่แตกนะ
碰走晒我啲命。
bet 100เมื่อกี้เสียดายมากๆเลยถ้าแตกบอกเลยนะเราอาจจะบวกเยอะกว่านี้นะเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรเท่านี้ก็ถือว่าได้มาพอหอมปากหอมคอกันละเด้อ
斬開我腳後喺度問你驚未？
โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลย ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตก ในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยกันเกมไหนแตกเกมไหนแจกเกมไหนกำลังมานะสมาชิกในกลุ่มก็จะมาอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเข้าไปดูเป็น
快点吧，我等的花都谢了。
稍等，让我吃一个嘛。
แนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะ โอเคอ่ะเพื่อนๆลืมอีกอย่างหนึ่งนะก่อนที่จะกดเข้ากลุ่มนะอย่าลืมตอบคำถามแอดมินด้วยนะว่ามาจากช่องของไก่โอ๊ก
新年的系列。
ถ้าเพื่อนๆไม่ตอบคำถามแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะจ๊ะโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกี่ยวกันด้วยนะคะ
大家小心，
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
我病牌了。我是啊，快点打。